สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์ เราก็ยังคงอยู่กันในคำอุปมาของผู้หว่านพืชนะคะ และก็ยังอยู่ในตอนของเมล็ดที่ตกลงไปในดินที่อยู่กลางหนาม วันนี้อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเป็นพิเศษเลยนะคะ ลองมาฟังดูค่ะ ในช่วงเวลาการเจริญวัยของชีวิตในวัยเด็ก พ่อแม่มีหน้าที่รับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ บิดามารดาควรศึกษาหาสภาพแวดล้อมของอิทธิพลที่ดี อิทธิพลช่วยให้เยาวชนรู้จักมุมมองของชีวิตที่ถูกต้อง และความหมายของความสำเร็จอันแท้จริง แทนที่จะกระทำเช่นนี้ บิดามารดาจำนวนสักกี่คนกลับสร้างเป้าหมายอันดับแรกด้วยการแสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยฝ่ายโลกให้กับบุตรของตน บุคคลที่เขาให้เข้าสังคมด้วย ล้วนเป็นคนผ่านการคัดเลือกด้วยจุดประสงค์นี้ พ่อแม่จำนวนมากเลือกสร้างบ้านของตนในเมืองใหญ่ และแนะนำบุตรของตนให้เข้าสังคมที่ทันสมัย เขาปล่อยให้บุตรของตนถูกห้อมล้อมด้วยอิทธิพลที่สนับสนุนทางฝ่ายโลก และความหยิ่งยโส ในสภาพของบรรยากาศเช่นนี้ ความคิดและจิตวิญญาณถดถอย เป้าหมายอันสูงและมีคุณค่าในชีวิตจึงหลุดไปจากสายตา สิทธิพิเศษในการเป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นทายาทแห่งชีวิตนิรันดร์จึงถูกแลกกับสิ่งของทางโลก บิดามารดาจำนวนมากไขว่คว้าที่จะส่งเสริมความสุขของบุตรของตน โดยการตามใจบุตรให้ชอบความสนุกบันเทิง พวกเขาอนุญาตให้บุตรเข้าเล่นในกีฬาและร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์และให้ใช้เงินอย่างเต็มที่เพื่ออวดเพื่อนและทำตามอำเภอใจ การปล่อยตามใจปรารถนาให้มีความสนุกสนานมากเท่าใด ก็ยิ่งทำให้พวกเขาอยากใช้ชีวิตอย่างนี้มากยิ่งขึ้น ความสนใจของวัยรุ่นเหล่านี้จึงหลงอยู่กับความสนุกสนาน จนกระทั่งยกสิ่งนี้ให้เป็นเป้าหมายสำคัญของชีวิต พวกเขาเพาะนิสัยความเกียจคร้านและทำตามใจตนเอง จนกระทั่งไม่มีทางที่จะเป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อมั่นคงได้ แม้ในคริสตจักรซึ่งควรเป็นเสาหลักและแหล่งของความจริง ยังพบว่าให้การสนับสนุนการรักความสนุกสนานที่เห็นแก่ตัว ยามที่ต้องการจัดหาเงินทุนเพื่อกิจการด้านศาสนา คริสตจักรหันไปพึ่งพาวิธีใดบ้าง พวกเขาจัดตลาดนัดขายของ จัดเลี้ยงอาหาร งานรื่นเริง แม้กระทั่งสลัดกินแบ่ง และวิธีอื่นๆในลักษณะเดียวกัน บ่อยครั้งสถานที่ซึ่งได้รับการจัดไว้สำหรับการนมัสการพระเจ้าโดยเฉพาะ ต้องหมดความศักดิ์สิทธิ์ไป ด้วยงานเลี้ยงและการกินดื่ม การซื้อ การขายและงานบันเทิง ในความคิดของเยาวชน ความเคารพต่อวิหารของพระเจ้า และการถวายเกียรติต่อที่ประชุมนมัสการพระองค์ ก็ลดความสำคัญลง ป้อมปราการแห่งการยับยั้งตนอ่อนกำลังลง ความเห็นแก่ตัว ความกระหาย การอวดตัวกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจ และเมื่อยิ่งทำสิ่งนี้มากเท่าใด ก็ยิ่งปล่อยตัว ปล่อยใจมากขึ้นเท่านั้น แหล่งของความสนุกสนานและความบันเทิงมีศูนย์กลางในเมืองใหญ่ บิดามารดาหลายท่านเลือกอาศัยอยู่ในเมือง โดยคิดว่าจะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับบุตรของตน พวกเขากลับต้องพบกับความผิดหวัง และสายเกินไปที่จะกลับใจจากความผิดพลาดอันเลวร้ายนี้ เมืองต่างๆในปัจจุบันกำลังกลายเป็นเสมือนเมืองโสโดมและโกโมราอย่างรวดเร็ว วันหยุดราชการที่มีอยู่มากมาย ช่วยส่งเสริมความเกียจคร้าน กีฬาที่น่าตื่นเต้น เช่น การชมภาพยนตร์ การแข่งม้า การพนัน การดื่มสุรา และความบันเทิง ล้วนกระตุ้นตัณหาให้ทำในกิจกรรมที่รุนแรงขึ้น เยาวชนจึงถูกพัดไปตามกระแสแห่งสมัยนิยม ผู้ที่เรียนรู้การรักความสนุกสนาน เปิดประตูให้คลื่นแห่งการทดลองไหลบ่าเข้ามา พวกเขาปล่อยตัวเองไปกับงานสังคมและงานสังสรรค์ และการคบค้าสมาคมกับผู้ที่รักความสนุกสนาน มีผลทำให้มอมเมาความคิด พวกเขาถูกชักจูงให้เป็นคนสำมะเลเทเมาครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งสูญเสียความปรารถนาและกำลังความสามารถที่จะใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ ความหวังใจฝ่ายศาสนาเย็นชาไป ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณมืดไป สิ่งที่มีค่าในจิตวิญญาณ สิ่งที่เชื่อมโยงมนุษย์กับโลกฝ่ายจิตวิญญาณเสื่อมไป จริงอยู่ที่มีบางคนมองเห็นความผิดพลาดของตนและกลับใจ พระเจ้าทรงอภัยเขาได้ แต่เขาทำร้ายจิตวิญญาณของตนไปแล้ว และนำหายนะที่มีผลต่อตนเองไปตลอดชีวิต อำนาจในการแยกแยะซึ่งควรถนอมไว้อย่างขมักเขม้นและไวต่อความผิด ความถูก ถูกทำลายไปเสียส่วนใหญ่ พวกเขาขาดความว่องไวในการรับฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือมองไม่เห็นกลลวงของซาตาน บ่อยครั้งในภาวะอันตราย พวกเขาก็ตกอยู่ในการทดลองและถูกชักนำไปจากพระเจ้า ผลลัพธ์สุดท้ายของชีวิตที่รักความเพลิดเพลินสนุกสนานก็คือ ความหายนะ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ความวิตกกังวล ความร่ำรวย ความสนุกสนาน ล้วนเป็นสิ่งที่ซาตานนำมาใช้ในเกมชีวิตของจิตวิญญาณมนุษย์ มีคำตักเตือนกล่าวไว้ว่า อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าใครรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลก คือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระบิดา แต่มาจากโลก จากใน1ยอห์นบทที่2ข้อ15และ16 พระองค์ผู้ทรงอ่านจิตใจของมนุษย์เหมือนอ่านหนังสือที่เปิดออก ตรัสว่า จงระวังตัวให้ดี เกรงว่าใจของท่านจะเต็มล้นไปด้วยการเสเพล การเมาเหล้า และการห่วงกังวลถึงชีวิตนี้ จากในลูกาบทที่ 21 ข้อ 34 และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจให้อัครทูตเปาโลเขียนว่า ส่วนพวกที่อยากร่ำรวย ก็ตกอยู่ในการล่อลวงและกับดักของความอยากมากมายที่โง่เขลาและอันตราย ซึ่งฉุดคนเราให้ลงไปพินาศและความย่อยยับ เพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนี้ที่ทำให้บางคนหลงไปจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์มากมาย ใน1ทิโมธีบทที่6ข้อ9และข้อ10 หวังว่าเราทุกคนจะไม่ ปล่อยให้เราตกอยู่ในพงหนามนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ